ำลังจะไปออกกำลังกาย แต่ว่าจำได้ว่าเราสัญญากันว่าเราจะมาทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับ phonics หรือว่าการออกเสียงหน่วยเสียงในภาษาอังกฤษนะคะ และก่อนที่คลิปนี้จะออกไปครูลี่ก็ได้แชร์ ตัวเพจเป็นหน้าผังนะคะ เดี๋ยวครูลี่ก็จะขึ้นข้างๆนี้เดี๋ยวจะนั่งเหลือที่ว่างไว้นะคะ <laughs> จะได้ขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาดูเรื่องหน่วยเสียงกัน แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ เราจะมาดูก่อนว่าทำไมถึงจะต้องเรียนรู้เรื่อง phonics หนึ่งเลยค่ะ ใจความสำคัญของการเรียนภาษาอังกฤษคือการพูดออกเสียงใช่ไหมคะ เราจะพูดได้ก็ต้องอ่านออก เราจะอ่านออกก็ต้องรู้ว่าคำคำนั้นออกเสียงอย่างไรนะคะ อาจจะเหงื่อหยดเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ห้องเป็นเหมือนซาวน่านะคะ เดี๋ยวครูลี่ขออนุญาตเปิดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวครูลี่จะขึ้นตรงนี้นะคะ โดยในใบนั้นนะคะครูลี่จะแบ่งเป็น แนวตั้งนะคะ จะเป็น monophthong นะคะ monophthong ก็คือเป็นสระเดี่ยว แล้วก็เป็น diphthong นะคะ diphthong คือสระผสม อารมณ์เหมือนสระเอียสระเอียบ้านเราอะค่ะ ถ้าสระเดี่ยวก็อุอูใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะครูลี่จะแบ่งเป็น consonant กับ vowel จำไว้นะคะ สระไม่ได้อ่านว่า vowel vowel นะคะ <laughs> หรือว่า vowel นะคะ no เราอ่านว่า vowel vowel นะคะ แล้วก็ครูลี่จะแบ่งเป็น vowel consonants นะคะ เดี๋ยวครูลี่จะสอนวิธีการอ่าน ซึ่งในใบที่ครูลี่ให้เนี่ยครูลี่ต้องบอกก่อนว่าครูลี่บอกแล้วว่าครูลี่ไม่อยากจะให้จำเป็นภาษาไทย แต่ครูลี่ก็แอบเขียนเป็นคาราโอเกะเล็กๆ เป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อช่วยในขั้นต้น แต่เมื่อ ทุกคนศึกษาไปแล้วเนี่ย ก็อย่าไปอ่านภาษาไทย ให้จำหน่วยเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อาจจะหาเพลงภาษาอังกฤษที่เป็นหน่วยเสียงซึ่งหาได้ง่ายมากใน YouTube นะคะ หลายๆคนอาจจะได้ยินที่เขาร้องประมาณว่า A for apple a a apple ไอ้ตรงอะอะเนี่ย นั่นแหละคือ phonics ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ชาร์ตแรกก่อนนะคะ แน่นอนค่ะ เราจะเริ่มกันที่สระนะคะ ก็คือ vowel นะคะ เห็นไหมคะ ตัวสัญลักษณ์ด้านบนนะคะ เดี๋ยวครูลิจะทำเป็นแดงๆไว้ให้ ด้านบนเนี่ยเป็น ตัวที่เขาเขียนโดยส่วนใหญ่จะไปเจอใน dictionary นะคะ ว่าคำนี้ออกเสียงอย่างไร นั่นเป็นสัญลักษณ์ phonics นะคะ แล้วด้านล่างจะเป็นคำศัพท์ กลางๆที่เป็นตัวลางๆเนี่ยเป็นภาษาไทยอย่างเช่น ช่องแรกนะคะ เป็นเสียงอีอีนะคะ เสียงยาวอีนะคะสำหรับคำที่ครูลี่เอามาให้ แทรกในคำนี้ก็คือคำว่า shape shape โอเค ตัวต่อไปค่ะ e e ship ship เสียงสั้นกว่านะคะ ต่อไปค่ะ u u ตัวนั้นก็คือ good good นะคะ ต่อไปค่ะ ood ยาวกว่าอีกค่ะ คำนั้นคือ shoot shoot นะคะคำแปลเดี๋ยวครูลี่ค่อยไป search ดูใน dict ก็ได้นะคะ เรียนภาษาอังกฤษนี่ขาดไม่ได้เลยคือ dictionary นะคะ ต่อไปค่ะสระเดี่ยวนะคะ เสียงเอ เอ ก็คือ bed bed เสียงคำว่า er er นะคะ คือคำว่า teacher ต่อไปเป็นเสียง er er นะคะ คือคำว่า bird bird หัดพูดตามไปด้วยนะคะ ลองพูดตามครูลี่ดู ตัวต่อไปค่ะ or or door door ต่อไปค่ะ at at cat cat ต่อไปนะคะ up up ก็คือคำว่า up up ต่อไปสระ r นะคะ r far far ต่อไปสระ on on นะคะ คือคำว่า on on โอเค เห็นไหมคะ สระเดี่ยวของภาษาอังกฤษมีอยู่แค่นี้ค่ะ มีอยู่ 12 คำนะคะ ต่อไปเป็นสระผสมค่ะ น้อยกว่าอีกค่ะ มีแค่ 8 คำนะคะ เริ่มที่คำว่า ear ear คือคำว่า here here ต่อไปคำว่า it สระ it <laughs> นะคะ wait wait ต่อไปสระอัวอัวนะคะคำว่า tourist tourist ต่อไปสระ oi oi คือคำว่า boy boy ต่อไปค่ะสระ o o คำว่า show show ต่อไปนะคะสระ air hair hair ต่อไป I คำว่า my my ต่อไปคำว่าสระ ow ow คำว่า cow cow ไม่ต้องจำตัว phonics ค่ะ แต่ว่าให้รู้ว่าที่ตัวครูลี่ขีดเส้นใต้เห็นไหมคะ AI เป็นสระ A A A กับ I นะคะ ต่อไป Y เนี่ยก็คือ my นะคะ อย่างเช่น Y เนี่ยก็คือที่เป็นสระ E ก็คือ Y E คำว่า I I อย่างนี้นะคะ ลองเอาไปเทียบเสียงกันดูนะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันเลยไหมเอาให้จบๆเลยนะคะ เอาให้จบๆเลยนะคะสำหรับตัวที่เป็น consonant อีกนะคะ consonant มีกี่ตัว one two three four five six seven eight one two three four five six seven seven 21 22 ค่ะ 22 sounds 22 sounds โอเค เรามาดูคำว่า b b boat k k car d d dog f f fly จำไว้นะคะ ไม่มี f นะคะ เป็นแค่เสียง f f Fly g g go h h hat ไม่ใช่ h h นะคะ เป็นเสียงไม่ก้องเช่นกันค่ะ h h เหมือนถอนหายใจค่ะ h h hat ต่อไปค่ะ l l love m m man n n nurse p p p r <laughs> อันนี้ผิดเอง r r red ตัว R นะคะ มีทริคของการออกเสียงคือ เราจะจำเป็นรอเรือรอริงใช่ไหมคะ ซึ่งภาษาอังกฤษไม่มีค่ะ เราจะออกเสียงตัว R ต้องห่อปากห่อลิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลิ้นใครห่อไม่ได้ให้ tricky โดยการ tricky ก็คือเป็น trick เป็นกลยุทธ์เป็นกลเม็ดเด็ดพรายทำปากตัว O ค่ะ เหมือนจะพูด O แต่ไม่ใช่แต่พูด R R นะคะ red C T T T ตรงนี้แหละจะเป็นตัวที่ออกเสียงยากสำหรับคนไทยคือเสียง th นะคะ ลักษณะสัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้นะคะ th นะคะ เหมือนกับคำว่า thank you เห็นไหมคะครูลี่จะเอาลิ้นออกมา thank thank ตรงนี้ครูลี่ยกตัวอย่างเป็นคำว่า think think นะคะ think ต่อไปค่ะ เสียง th เหมือนกัน แต่ตัวนี้ออกเสียงเป็น d d นะคะ this this นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเสียงงงนะคะ ก็คือเป็นเสียงนาสิกขึ้นจมูก ng นะคะคำว่า sing sing ต่อไป sh ค่ะ sh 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 เสียงนี้นะคะ shall shall ต่อไปค่ะ เสียง j j June อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ออกเสียงผิดกันเยอะมาก ตัว v v นะคะ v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  นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า sh sh ตัว sh sh นะคะคำว่า television television และตัว j j j นะคะ yes yes ตัวสุดท้ายค่ะ w w ตัวนี้ออกเสียงเป็น w ได้ค่ะ เพราะเป็น w ค่ะ wet wet นะคะ สังเกตคำที่ครูลี่ขีดเส้นใต้นะคะจำเสียงตรงนี้ให้ได้แล้วเอามันมาบวกกัน เช่นครูลี่ยกตัวอย่างคำว่า wet w บวกกับสระเอด้านบน บวกกับเสียง t ห้อยท้าย w t w t w t wet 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 พูดเร็วๆ เห็นไหมคะ พอพูดเร็วๆ ปุ๊บ มันจะได้เลยลองบวกเสียงกันดูนะคะ เอาคำไหนอีกที่ครูลี่จะลองบวกเสียงให้ดู อย่างเช่นคำว่า เอาคำสั้นๆนะคำว่า cat ง่ายๆ k a t k a t พูดเร็วๆ ก็เป็น cat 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 นะคะ โอเคค่ะ ก็เอาไปฝึกดูกันนะคะจำครูลี่ดูครูลี่แค่สั้นๆ คลิปอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกต้องไป practice remember practice make perfect นะคะ practice makes perfect โอเคค่ะสู้ๆค่ะ